สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาชมเคลที่เราได้ปลูกไว้ในสวน ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งเราได้ปลูกเคลไว้ สามสายพันธุ์ด้วยกัน ก็จะมีเคลม่วง บลูเคล และก็จะมีเคลใบหยิก ซึ่งเคลใบหยิกและบลูเคลก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน เพียงแต่สีจะอ่อนกว่า ส่วนบลูเคลก็จะมีลักษณะใบที่สีเข้มกว่า และเคลม่วง ใบของเขาก็จะเป็นสีม่วง ซึ่งตอนนี้เราก็ได้นำออกมาไว้กลางแจ้ง เพราะต้นเคลของเราค่อนข้างจะสูงเนื่องจากอยู่ในที่ร่มนานเกินไปและเราก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถาง หากเราไม่ได้เปลี่ยนกระถาง เคลของเราต้นก็จะยืดยาวและไม่แตกพุ่มแตกใบ สองกระถางนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใบใหญ่